สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Ninetechno Channel ช่องนี้ให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ อินเทอร์เน็ตสมาร์ทโฟน และการสร้างรายได้ออนไลน์ วันนี้นะครับเราจะเปลี่ยนบรรยากาศมาลองใช้เทคโนโลยีกันบ้างนะครับ วันนี้ผมจะใช้ Google Bard นะครับช่วยแต่งประโยคภาษาอังกฤษ เหตุผลที่ต้องทำวิดีโอ อี พี นี้ก็เพราะว่าเวลาที่เราใช้บริการออนไลน์ต่างๆเนี่ย แล้วเราเกิดปัญหา ผมยกตัวอย่างนะ สมมุติว่าเราไปสมัครใช้บริการคลาวด์นะครับของบริษัทใดๆก็ตาม ผมยกตัวอย่าง ที่ผมใช้อยู่เป็นประจำนั่นก็คือของ Adobe นะครับ ใช้ ตัวของ Adobe Creative Cloud นั่นเอง เวลาที่เราเกิดปัญหาเนี่ยมีความจำเป็นนะครับที่เราจะต้องติดต่อพูดคุยกับทาง Support แน่นอนครับ ภาษาที่ใช้เนี่ย ก็ต้องเป็นภาษาอังกฤษ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าหากว่าเราสามารถแต่งประโยคภาษาอังกฤษได้เป็นอย่างดี เราก็จะคุยกับทาง Support ได้อย่างรู้เรื่องแล้วก็เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ว่าถ้าหากว่าเราไม่ได้เตรียมพร้อมและเราไปคุยสดแล้วเราก็ไม่ได้มีความรู้ทางภาษาอังกฤษ ปัญหาก็จะเกิดขึ้นนั่นก็คือกว่าจะคุยกับ Support ได้รู้เรื่องเนี่ยก็ต้องใช้ระยะเวลานานอยู่พอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือเหตุผลว่าทำไมเราจะต้องมาใช้ Google Bard ในการ แต่งประโยคภาษาอังกฤษกันนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เรามาดูวิธีการใช้งานกันได้เลย เริ่มต้นนะครับ คุณก็เปิดโปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วคุณก็เอาที่อยู่ของเว็บไซต์ตรงนี้นะครับ bard dot google dot com เนี่ยไปใส่ในช่อง address ทางด้านบนแบบนี้กดปุ่ม enter คุณก็สามารถที่จะเข้ามายังหน้าของ Google Bard ได้เลย เพียงแต่ว่าต้องไม่ลืมว่าคุณต้องเข้าสู่ระบบด้วย Gmail ด้วยนะครับ อันนี้ผมเข้าสู่ระบบไว้แล้วก็ทำให้เข้ามาใช้ Google Bard ได้ทันทีนะครับ ตรงนี้ไม่ยาก หรือว่าถ้าหากคุณ ยังไม่ค่อยรู้จักกับ Google Bard นะครับ แนะนำให้ดูที่วิดีโอแนะนำมุมบนขวามือตรงนี้นะครับ ผมได้ทำเรื่องราวเกี่ยวกับ Google Bard เอาไว้แล้วด้วยนะครับ ก็ลองไปดู คลิปวิดีโอ อี พี ดังกล่าว แล้วก็มาลองใช้งาน Google Bard แต่งประโยคเพิ่มเติมกันใน อี พี นี้นะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับว่าถ้าหากว่าเราจะแต่งประโยคเพื่อให้ Google Bard เขียน ข้อความภาษาอังกฤษให้กับเราเนี่ยจะต้องทำยังไงนะครับ เริ่มต้นนะครับ เราก็ลงไปที่ ช่องทางด้านล่างนะครับ ที่ชื่อว่าป้อนพร้อมที่นี่คลิกเมาส์ลงไปในช่องดังกล่าวนะครับ ทีนี้ เราก็จะพิมพ์ข้อความว่า พิมพ์เป็นภาษาไทยเลยไม่ได้ยุ่งยากนะครับ แต่งประโยคนะครับ ภาษาอังกฤษ นะครับ พิมพ์แค่นี้สั้นๆ จากนั้นเราใส่ฟันหนูเข้าไปนะครับ ทีนี้ประโยคที่เราจะเอาไปคุยกับ คนที่อยู่ปลายทางหรือว่า support อะไรก็แล้วแต่นะครับ เราควรจะต้องเขียนประโยคที่เป็นกลางๆนะครับ ไม่ได้เขียนประโยคที่เป็นภาษาพูดแบบที่เราพูดกันทั่วๆไปแบบนี้ การแต่งประโยคออกมาเนี่ยก็จะไม่ค่อยดีนะครับ เพราะฉะนั้น เราควรเขียนประโยคเป็นกลางๆกลางๆนะครับ ผมยกตัวอย่างนะ ฉันต้องการ ยกเลิก แผนการชำระเงิน เนื่องจาก ฉันไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้งาน ในระยะยาว จะเห็นว่าประโยคที่ผมเขียนลงไปตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นประโยคแบบกลางๆ ไม่ได้เป็นภาษาพูดซะทีเดียว แล้วก็ไม่ได้เป็นภาษาที่เป็นทางการซะทีเดียว ก็จะเห็นว่าจะเป็นกลางๆนะครับ ทีนี้หลังจากที่เราพิมพ์เสร็จแล้วเนี่ยไม่มีอะไรนะครับ เราเขียนภาษาไทยทั้งหมดเลย ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยสำหรับ Google Bard เขียนไปแบบนี้แล้วก็กดปุ่ม Enter เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า เขาจะแต่งประโยคให้เราอย่างไร ผมต้องบอกก่อนนะครับ อย่าพยายาม เขียนข้อความซ้ำๆลงไป เนื่องจากว่า ทาง Google Bard ซึ่งเป็น เอ ไอ เนี่ยเขาก็จะพยายามสลับสับเปลี่ยนประโยคภาษาไทยบ้าง ประโยคภาษาอังกฤษบ้าง เดี๋ยวเราก็จะเกิดอาการที่ว่างง แล้วก็ใช้งานไม่ค่อยสะดวก เพราะฉะนั้นแล้วในครั้งแรกนะครับ ถ้าหากว่า เขาแต่งประโยคมาให้กับเราเนี่ย แล้วเรารู้สึกว่าดี เรากดปุ่มนี้เลยครับคำตอบที่ดี เรากดไปได้เลย เสร็จแล้วเราอาจจะบอกว่าถูกต้องเข้าใจง่ายหรือว่าเสร็จสมบูรณ์อะไรก็แล้วแต่ผมใช้คำว่าถูกต้องแล้วก็ส่งนะครับ เพื่อบอกกับทาง Google Bard ซึ่งเป็น เอ ไอ ว่าอ่ะถ้าแต่งประโยคแบบนี้มานะ ถูกต้องเราชอบบอกเขานะครับ ในครั้งต่อไปที่เราให้เขาช่วยงานเนี่ยเขาก็จะช่วยงานเราได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ต้องช่วยกันพยายาม feedback กลับไปนะครับ เพื่อให้เขาเรียนรู้ว่าสิ่งที่เขาช่วยเหลือเราเนี่ยมันถูกต้องมากน้อยแค่ไหนนั่นเองนะครับ ทีนี้เราลองมาดูรูปแบบของประโยคที่ Google Bard ช่วยเรา มาดูนะครับว่าคำตอบเขาตอบว่าอย่างไร เขาบอกว่าได้ครับ นี่คือตัวอย่างประโยคภาษาอังกฤษ ฉันต้องการยกเลิกแผนการชำระเงิน เนื่องจากฉันไม่ได้ใช้งานในระยะยาว เขาก็จะมีประโยคมาให้เราเลือกเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ ประโยคนะครับ เขาบอกว่าประโยคเหล่านี้มีความชัดเจนและตรงประเด็นเพื่ออธิบายเหตุผลในการยกเลิกแผนการชำระเงินอย่างชัดเจน ว่าเนื่องจากไม่ได้ใช้งานในระยะยาวนะครับ เราบอกว่าเอ๊ะเราก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดี <laughs> เราก็เอาไปให้ Google แปลภาษาช่วยนะครับ ผมจะใช้งานภาษาการเหตุผล เพราะว่า Google Bard เนี่ยเวลาเขาแต่งประโยคภาษาอังกฤษเนี่ยมีประโยคหลายประโยคให้เราเลือกไงครับ ผมก็เลยเลือกที่จะใช้ Google Bard แต่เราก็จำเป็นนะครับที่จะต้องมาเอา Google Translate นะครับมาช่วยเราในการแปลอีกหนึ่งรอบเพื่อให้เราเข้าใจว่าสิ่งที่เขาเขียนมันคืออะไรนะครับ เพราะฉะนั้นประโยคนี้สิ่งที่เขาเขียนคือ ฉันต้องการยกเลิกแผนการชำระเงินของฉัน เนื่องจากฉันจะไม่ได้ใช้แผนดังกล่าวในระยะยาว ถือว่าประโยคเนี่ยนะครับก็มีความสละสลวยนะครับ แล้วก็ดูเป็น เจ้าของภาษาเขียนนะครับ ซึ่งก็ยังมีประโยคอื่นๆอีก เราก็ไปลองเอาประโยคเหล่านี้มาแปลดู ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าประโยคไหนนะครับ รู้สึกว่าดีมากๆนะครับ เข้าใจได้ง่าย ๆนะครับ เราก็ เอาประโยคนั้นไปใช้งาน แต่อันนี้รู้สึกว่าจะไม่โอเค ฉันกำลังเขียนเพื่อยกเลิกแผนการชำระเงินของฉัน ฉันไม่ได้ใช้มันในระยะยาว เพราะฉะนั้นเมื่อเปรียบเทียบแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นว่าประโยคทางด้านบนเนี่ยก็จะดีกว่านะครับ อ่ะทีนี้เขาบอกว่านอกจากคุณสามารถเพิ่มข้อมูลเพิ่มเติมลงไปในประโยคได้ อ่านอกจากนี้นะครับ คุณสามารถเพิ่มข้อมูลเพิ่มเติมลงใน ประโยคได้ เช่น ชื่อแผนการชำระเงินของคุณหรือวันที่ของคุณต้องการยกเลิกตัวอย่างเช่นนะเขาก็จะยกตัวอย่างที่แบบมีรายละเอียดเพิ่มเติมมาให้เราแบบนี้ได้อีก เพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่า ทาง Google Bard เองเนี่ยเวลาช่วยเราแต่งประโยคเนี่ยค่อนข้างจะโอเคมากๆเลย เนื่องจากว่า เขามีประโยคให้เราเลือกนะครับ แล้วเขาก็ยังมีคำแนะนำอื่นๆ มีประโยคแนะนำอื่นๆ มาให้เราอีก แต่ผมเนี่ยก็ตัดสินใจได้แล้วว่า ถ้าผมจะเอาประโยคไปใช้งานนะครับ ผมก็จะเลือกประโยคแรกนี้ ผมต้องบอกคุณว่าเวลาที่คุณจะใช้ภาษาไทยเขียนลงไปเนี่ย พยายามคิดก่อนนะครับว่าเราจะใช้คำว่าอะไร แล้วใส่ลงไปตรงๆ อย่าพยายามคิดชื่อที่มันเป็นภาษาพูดสำหรับคนทั่วๆไปที่เป็นคนไทยมากนัก เพราะว่าทาง เอ ไอ เองเดี๋ยวก็จะงง พยายามใช้คำสากลคำกลางๆแบบนี้นะครับ อย่างเช่นเราอาจจะงงใช่ไหมแผนการชำระเงินคืออะไร เพราะว่าโดยปกติเวลาที่เราเข้าไปใช้บริการต่างๆเนี่ยเราก็จะบอกว่าเลือกเวอร์ชัน Pro หรือว่าอะไรก็แล้วแต่อันเนี้ยมันขึ้นอยู่กับว่าเขาเขียนว่าอะไร แต่ว่าเวลาที่เรา ชำระเงินเป็นรายเดือนเพื่อใช้บริการต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะใช้คำนี้กันนะครับ อันนี้ผมโฟกัสให้สำหรับคนที่ใช้บริการออนไลน์ต่างๆ ซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆท่านใช้งานอยู่นะครับ ก็พยายามใช้คำทำนองนี้นะครับ ใส่เข้าไปก็จะได้ประโยคที่ดีออกมาแบบนี้ได้เลยนะครับ ข้อแนะนำเพิ่มเติมสำหรับการคุยกับ support ของบริการต่างๆนะครับ ผมแนะนำให้คุณมีโปรแกรม Notepad เปิดโปรแกรม Notepad แบบนี้เอาไว้ด้วยนะครับ แล้วก็เวลาที่เราได้ประโยคอะไรมาก็แล้วแต่ที่เราแปลเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ ก็เอาประโยคเนี่ยไปใส่ใน Notepad รอเอาไว้นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ต้องคาดเดานะครับว่าสิ่งที่เราจะถามสิ่งที่เราจะพูดคุยกับทาง support เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ เราก็เขียนประโยคภาษาไทยแล้วก็เอาไป แปลโทษทีเอาไปแต่งใน Google Bard แล้วก็คัดลอกประโยคดังกล่าวมาใส่เรียงเรียงเรียงเอาไว้เลยนะครับ เพื่อที่ว่าเวลาที่เราคุยกับทาง support เนี่ยเราก็จะได้ตอบได้อย่างทันท่วงทีนะครับ เพราะว่าการที่เราจะให้ Google Bard ช่วยแปลในแต่ละครั้งเนี่ยเราจะต้องมานั่งเปรียบเทียบประโยคด้วย เพราะฉะนั้นแล้วการเตรียมพร้อมที่ว่า support เขาจะบอกเราว่าอะไรก็ต้องมีใช่หรือไม่ใช่อย่างไร อะไรแบบนี้เราต้องเตรียมพร้อมไว้แล้วเราก็แต่งประโยคเผื่อๆเอาไว้มีภาษาไทยอยู่ทางด้านบนมีภาษาอังกฤษอยู่ทางด้านล่าง เพื่อที่ว่าเวลาเร่งรีบเนี่ยเรากลับมาดูอ๋อประโยคนี้ใช้ได้ใช่เอาไปใช้อะไรทำนองนี้นะครับ แล้วอันนี้ก็คือตัวอย่างเวลาที่ ผมใช้แล้วก็ต้องคุยกับทาง support ของผู้ให้บริการ ที่เราใช้บริการอยู่นะครับ ซึ่งช่วยให้คุยได้รู้เรื่องแล้วก็รวดเร็วมากยิ่งขึ้น และทั้งหมดนี้ครับคือตัวอย่างของการใช้ Google Bard ช่วยแต่งประโยคภาษาอังกฤษนะครับ หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะมีประโยชน์กับคุณไม่มากก็น้อย ยังไงฝากกดติดตาม Ninetechno Channel ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน และถ้ามีคำถามใดๆนะครับ หรือว่าข้อเสนอแนะใดๆนะครับ อย่าลืมพิมพ์เอาไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ จะเข้ามาตอบจะเข้ามาพูดคุยกับคุณนะครับ เพื่อ ให้เราสามารถใช้งาน Google Bard ได้เต็มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นใช้งานในลักษณะใดๆก็ตามนะครับ อี พี นี้ลากันไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปครับ สวัสดีครับ